เรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนนะครับจะแบ่งเป็นยาสองกลุ่มนะครับที่เราต้องเตรียมอาจจะเป็นยากลุ่มแผนตะวันตกนะครับก็จะมียาเมโทโคลพราไมด์ดอมเพริโดนถ้าเป็นยาแผนไทยก็จะเป็นพวกขมิ้นชันเม็ดพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับถ้าเกิดเรามวนท้องคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเลี่ยงอาหารดิบเลี่ยงอาหารย่อยยากเลี่ยงของทอดกินอาหารอ่อนๆเนาะโจ๊กข้าวต้มแล้วถ้าเกิดเรากินอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือเกลือแร่วิธีกินเกลือแร่ฉีกเกลือแร่เทใส่น้ำประมาณสามร้อยซีซีนะครับจิบอย่ากระดกดื่มทีเดียวหมดถ้าถ่ายท้องครั้งหนึ่งกินเกลือแร่หนึ่งซองเกลือแร่มีหลายยี่ห้อมีหลายแบบนะครับออริด้า โอ อาร์ เอส นะครับได้หมดเลยปวดท้องก็จะมียาอีกตัวหนึ่งนะครับปวดท้องจากถ่ายท้องนะติดโควิดก็ถ่ายท้องได้นะครับเตรียมยาบัสโคแพนเอาไปหาซื้อมานะ